สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ มาเล่าสู่กันฟัง จากหลานธนาธรถึงหยก เก็บสายเลือดตัวเองใช้สายเลือดคนอื่นเป็นเหยื่อ สนธิเปรียบเทียบความต่างหลานสาวธนาธรหยกถูกดำเนินคดี 112 เหมือนกันแต่คนหนึ่งถูกแนะนำให้รับสารภาพกลับไปใช้ชีวิตปกติขณะที่อีกคนถูกเชิดให้เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยออกหน้ารับคดีแทนพวกผู้ใหญ่อีแอบที่ชักใยอยู่เบื้องหลังหาประโยชน์จากคนที่ไม่ใช่ลูกหลานตัวเอง ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาตามมาตรา 112 ระหว่างกรณีหลานของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและกรณีของหยกเด็กนักเรียนมัธยมวัย 15 ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือสชอ.ได้เปิดเผยความคืบหน้ากรณีการดำเนินคดีความผิดมาตรา 112 ของนางสาวออายุ 19 ปีซึ่งเป็นลูกหลานตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจตามลำดับเหตุการณ์ดังนี้ 13 กุมภาพันธ์ 2564 มีม็อบกลุ่มราษฎรหรือม็อบ 3 นิ้วปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณหน้าศาลฎีกาม็อบ 3 นิ้วใช้ความรุนแรงขว้างปาสิ่งของทั้งระเบิดปิงปองก้อนหินขวดน้ำวัตถุอื่นๆตำรวจได้รับบาดเจ็บ 20 คนพลเรือนประมาณ 5 คน 14 กุมภาพันธ์ 2564 นางสาวอซึ่งเป็นหลานของนายธนาธรบรรยายข้อความในคลิปที่โพสต์ลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวเนื้อหาโจมตีในหลวงรัชกาลปัจจุบันอย่างรุนแรง วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 สชอ.นำหลักฐานมอบให้ตำรวจปอท.พร้อมแจ้งความดำเนินคดีนางสาวอในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา 112 23 กุมภาพันธ์ตำรวจปอท.เรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งนางสาวอมารดานายกฤษดางนุจจรัตน์หรือทนายด่างทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เดินทางเข้าพบตำรวจตามหมายเรียก หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1 ปีอัยการสั่งฟ้องนางสาวอในข้อหาความผิดมาตรา 112 วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ศาลนัดไต่สวนพยานโจทก์ซึ่งวันดังกล่าว ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่านางสาวอรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา เนื่องจากเป็นเยาวชน ผู้พิพากษามีความเมตตา จึงให้ไปทำแผนบำบัดฟื้นฟูร่วมกับสหวิชาชีพ ผู้พิพากษาสมทบ นักจิตวิทยามาส่งศาลพิจารณาอนุมัติ เพื่อนำไปเป็นการปฏิบัติปรับปรุงตัว ถ้าเป็นเยาวชนและไม่เคยกระทำความผิดต้องโทษมาก่อนศาลจะให้โอกาสไม่ติดคุก แต่ต้องมีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เมื่อไปสืบค้นที่มาที่ไปของนางสาวอพบว่ามีความเคลื่อนไหวคล้ายๆนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ ต่างก็กล่าวหาพาดพิงหมิ่นเหม่ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เอาตัวไปเกี่ยวข้องกับแกนนำที่เป็นไอดอลในการประท้วงที่ฮ่องกงอย่างโจชัวหว่อง ซึ่งตอนหลังนี้โจชัวหว่องกลายเป็นนักโทษถูกจำคุกในหลายต่อหลายคดี วันที่ 5 ตุลาคม 2562 นายธนาธรถ่ายภาพกับโจชัวหว่อง แล้วได้รับเชิญไปพูดที่งาน Open Future Festival ที่ฮ่องกง ในหัวข้อ Inside the Mind of Asia Next Gen Politician ต่อมาเดือนพฤศจิกายน 2563 เว็บไซต์ BBC ภาคภาษาจีนได้จัดให้นายโจชัวหว่องแกนนำการประท้วงฮ่องกงต่อสายให้พูดคุยกับนางสาวอซึ่งตอนนั้นเป็นหนึ่งในเยาวชนที่เข้าร่วมการเคลื่อนไหวกลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งเยาวชนฮ่องกงและไทยร่วมมือกันในนามพันธมิตรชานม ตอนนั้นการชุมนุมที่ประเทศไทยมีการประกาศว่าเรารักฮ่องกงและคืนเอกราชให้ฮ่องกงพร้อมทั้งชูธงกลุ่มผู้ประท้วงฮ่องกงธงกลุ่มผู้แยกดินแดนไต้หวันและทิเบต จากกรณีนางสาวอหลานสาวของธนาธรเมื่อหันมาดูหยกที่โดนคดีมาตรา 112 เหมือนกันจากการไปพ่นสีสเปรย์ข้อความจาบจ้วงสถาบันเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 จากนั้นมาโดนจับกุมตัวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2566 วันนั้นหยกนั่งหันหลังต่อหน้าบัลลังก์ศาลเพื่อแสดงสัญลักษณ์ปฏิเสธอำนาจศาลปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งไม่ขอยื่นประกันตัวทั้งที่ตอนแรกแม่ของหยกด้วยความเป็นห่วงลูกก็รีบมาทำการประกันตัวต่อศาลปรากฏว่าผักบุ้งเนติพรและกลุ่มทะลุวังคัดค้านว่าไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของหยกสุดท้ายเลยต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านปราณี นายสนธิกล่าวว่าในตอนที่โดนดำเนินคดีตามกฎหมายมาตรา 112 ทั้งหลานสาวนายธนาธรและหยกมีอายุพอๆกันแต่ทำไมตอนนั้นศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทำไมนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบ3นิ้วจึงไม่แนะนำให้หยกทำแบบเดียวกับหลานสาวของธนาธรนั่นคือการรับสารภาพ นี่หรือความเท่าเทียมกันที่เด็ก3นิ้วเรียกร้อง ตรึกตรองดูมันเป็นความเป็นธรรมที่เท่าเทียมกันไหมนางสาวอหลานสาวแกนนำคณะก้าวหน้าซึ่งเป็นเยาวชนในขณะนั้นโพสต์ข้อความหมิ่นเบื้องสูงถูกฟ้องคดีอาญามาตรา 112 หลังถูกฟ้องแล้วทำตัวเงียบเก็บตัวไม่ทำผิดซ้ำซากไม่มีการสร้างเรื่องราวเพื่อกระทำผิดต่อเนื่อง พอเรื่องขึ้นสู่ศาลวันนัดสืบพยานรับสารภาพทุกข้อหาศาลเมตตาให้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์แทนการลงโทษอาญาเรื่องราวก็จบลงได้สวยๆกลับไปเรียนหนังสือกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ส่วนลูกหลานคนอื่นที่เป็นเยาวชนแกนนำคณะก้าวหน้ากลับผลักให้ไปยืนอยู่แนวหน้าปีนรั้วโรงเรียนยกย่องให้เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านอำนาจรัฐสร้างสตอรี่ต่อเนื่องให้ทำผิดต่อไปซ้ำซากสร้างให้เกิดกระแสเยาวชนถูกกฎหมายมาตรา 112 รังแกทั้งที่เรื่องราวความผิดมาตรา 112 มันจบง่ายๆเหมือนอย่างที่นางสาวอรับสารภาพและศาลพร้อมให้ความเมตตาอยู่แล้วแต่ที่มันไม่จบก็เพราะพวกอีแอบที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ต้องการให้ปิดคดีแต่ต้องการให้หาประโยชน์จากเยาวชนที่ไม่ใช่ลูกหลานของตัวเองเห็นหรือยังครับความชั่วร้ายความเลวทรามบัดซบของอ้ายและอีที่ผลักดันน้องหยกขึ้นไปเป็นแพะบูชายัญแล้วสร้างภาพให้เห็นว่าศาลรังแกเด็กตรงกันข้ามกับหลานของธนาธรที่สารภาพแล้วศาลมีเมตตาให้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อยู่เงียบๆกลับไปเรียนหนังสืออยู่กับพ่อแม่ท่านผู้ชมเห็นหรือยังความแตกต่างของคนสองคนนายสนธิกล่าวในที่สุด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ